สวัสดีค่ะ ตอบแล้วเงินดิจิทัลเฟสสอง กลุ่มทั่วไปได้เงิน หนึ่งหมื่น เดือนธันวาคมนี้ หลังจากกระทรวงการคลังเปิดให้ ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนเงินดิจิทัล เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ณ ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาล เกี่ยวกับรายชื่อผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือวันที่แจกเงินแต่อย่างไรล่าสุดมีการกระจายข่าวในโซเชียลมีเดียว่าผู้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสองจะได้รับเงินในเดือนธันวาคมผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เนื่องจากแอปทางรัฐไม่สามารถเชื่อมโยงบัญชีธนาคาร และไม่มีการเก็บข้อมูลบัญชีธนาคารของประชาชน โดยแอปทางรัฐจะเชื่อมโยงข้อมูลและบริการของหน่วยงานรัฐเท่านั้น ภายใต้การเชื่อมต่อที่มีการควบคุมกำกับดูแล และมีความมั่นคงปลอดภัยสูง โดยไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปภาคเอกชนหรือธนาคารเชื่อมโยง ข้อมูลบัญชี และระบบบริการกับแอปพลิเคชัน หากมีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตคาดว่าจะแจกผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร หรือผู้ให้บริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินกลางของภาครัฐที่รองรับการใช้จ่ายซึ่งเป็นระบบที่แยกต่างหากจากแอปพลิเคชันทางรัฐ ความคืบหน้าล่าสุดการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของประชาชนเฟสสอง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงว่าจะเดินหน้าหารือในที่ประชุมคณะกรรมการ เพื่อหาข้อสรุปที่แน่ชัดว่าจะเริ่มแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในช่วงเวลาใด พร้อมยืนยันว่าประชาชนที่ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้รับเงินอย่างแน่นอน ขอบคุณสยามนิวค่ะ